ใครสายขนมหวานแบบ healthy ต้องถูกใจแน่นอนแกเอ้ย เพราะว่าพี่ TikTok ผู้นำเทรนด์เขามีเมนูใหม่ๆ มาให้ทำตามตลอดเลย วันนี้ขอเสนอเมนูโยเกิร์ตไบต์แต่วันนี้เราใช้ผลไม้เป็นองุ่นไซมัสคัสเป็นผลไม้ที่เราชอบเป็นพิเศษองุ่นไซมัสคัสโยเกิร์ตไบต์มีวัตถุดิบอะไรบ้าง ไปดูกันเลย วัตถุดิบแต่ละอย่างที่ต้องใช้ 1. องุ่นไซมัสคัส 2. กรีกโยเกิร์ต 3. ดาร์กช็อกโกแลต 70% 4. น้ำมันมะพร้าว 1. นำองุ่นไซมัสคัสไปล้างให้สะอาด 2. หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำมาผสมกับกรีกโยเกิร์ตให้เข้ากัน 3. ใช้สกู๊ปไอติมตักให้เป็นก้อนๆ แล้วใช้ช้อนกดให้เป็นแผ่นบางๆ นำไปแช่ freeze 3 ชั่วโมง 4. ดาร์กช็อกโกแลตผสมน้ำมันมะพร้าวให้เข้ากัน ถ้าใครไม่มีไมโครเวฟก็เอาไปละลายในหม้อแบบนี้ก็ได้นะคะ พักให้อยู่ในอุณหภูมิห้อง 5. แล้วนำโยเกิร์ตที่เราแช่ freeze ไว้มาเคลือบดาร์กช็อกโกแลตบางๆ พักไว้บนกระดาษไข แล้วนำไปแช่ freeze อีก 10 นาที แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมรับประทาน ดาร์กช็อกโกแลตหากทานในปริมาณที่มากเกินไป จะได้รับน้ำตาลและไขมันอิ่มตัวในปริมาณสูง ส่งผลเสียต่อร่างกาย ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม 20-30 กรัม หรือ 1 ชิ้นเล็กต่อวันค่ะ แกเวลากัดจะดังเป็นแก๊กแก๊กไม่ผิดหวังแน่นอน ไปทำตามเถอะ และอีกอย่างสามารถเลือกใช้ดาร์กช็อกโกแลตความขมได้ตามใจชอบ healthy แบบสุดๆ ก็ 100% ได้เลยนะ